ลำพูนเป็นเมืองเก่า ตามประวัติศาสตร์มีอายุกว่า 1,300 ปีมาแล้ว การดำเนินชีวิตจะอยู่บนพื้นฐานความเชื่อ ความศรัทธา วัฒนธรรม และประเพณีที่สืบต่อกันมา คนลำพูนมีความเชื่อเกี่ยวกับการถวายโคม โดยเชื่อว่าการจุดบูชาโคมจะนำความเจริญและความสุขมาให้ตนเองและครอบครัว หากเกิดในชาติหน้าจะเป็นบุคคลที่มีความฉลาดเฉลียว อาชีพทำโคมเป็นอาชีพสำคัญและสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลำพูน การทำโคมประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้ ตัดไม้ไผ่ให้เป็นบ้องด้วยขวานหรือมีด นำไม้ไผ่เป็นท่อนชุบน้ำยากำจัดมอดหรือปลวก นำไม้ไผ่มาผึ่งแดดให้แห้ง นำมีดหรือคัตเตอร์ผ่าไม้และเหลาไม้ไผ่ให้มีรูปร่างเป็นเส้นบาง หรือใช้เครื่องจักรในการเหลาไม้ หรือใช้ด้ามเหล็กที่ใช้แยกไม้ ทำโครงโคมโดยหักไม้ตามแบบฐานที่ตั้งไว้ ติดเทปกาว ประกอบโคมโดยหนีบโครงด้วยไม้หนีบและทากาวผสม หรือกาวร้อนชนิดแห้งไว แล้วนำไปผึ่งแดดจนแห้งสนิท ติดเชือก ใช้กรรไกรหรือเครื่องมือตัดผ้า ตัดผ้าโทเรตามแบบ ติดผ้าโทเรกับโคมด้วยกาว ติดเส้นทอง ลายทอง บรรจุโคมในถุงพลาสติกเพื่อจำหน่าย แม้ว่าการทำโคมจะก่อให้เกิดรายได้แก่คนในพื้นที่ แต่หากคนทำงานทำงานในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย และมีพฤติกรรมการทำงานไม่เหมาะสม ก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพคนทำงานได้
ศูนย์สร้างเสริมสุขภาพอาชีวอนามัย และความปลอดภัยในคนทำงานภาคเหนือ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับกองการแพทย์เทศบาลเมืองลำพูน จึงร่วมกันดำเนินโครงการพัฒนาระบบ และกลไกการบริการด้านอาชีวอนามัย และความปลอดภัยสำหรับแรงงานนอกระบบในชุมชน โดยการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงาน กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพประกอบด้วยกิจกรรมการพัฒนาดังนี้
การสำรวจปัญหาสุขภาพจากการทำงานโดยใช้แอปพลิเคชันแรงงานสุขภาพดี พบว่ากลุ่มทำโคมมีความเสี่ยงในการเกิดปัญหาสุขภาพจากขั้นตอนการทำงานที่สำคัญ 5 อันดับแรกได้แก่ มีการบิดเอี้ยว ก้มตัวทำงาน ต้องนั่งหรือยืนนานๆ ใช้เครื่องมือหรือเครื่องจักรที่มีความคมหรืออัดบีบ มีรายได้ไม่แน่นอน ทำงานในสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ ใช้หรือสัมผัสสารเคมีในการทำงาน มีฝุ่นฟุ้งกระจายในบริเวณที่ทำงาน ภายหลังการสำรวจจึงได้จัดกิจกรรมคืนข้อมูลและวางแผนการแก้ไขปัญหา นอกจากนี้โครงการได้จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการสัมผัสปัจจัยอันตรายจากการทำงาน และแนวทางป้องกัน สาธิตและฝึกปฏิบัติการบริหารร่างกายเพื่อลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงาน มอบโปสเตอร์การบริหารร่างกายให้แต่ละกลุ่ม เพื่อนำไปบริหารร่างกายในที่ทำงาน และมอบสมุดบันทึกอาการปวดเมื่อย และการยืดเหยียดประจำวันให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม
1 2 3 4 5 6 7แล้วก็แขนซ้ายไว้ด้านหน้า นะคะ
จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้ตัวแทนกลุ่มทำโคมล้านนานำเสนอ ผลการปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงานจำนวน 7 กลุ่ม โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเกิดการเรียนรู้ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์การปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงาน พฤติกรรมการทำงานกับสมาชิกในกลุ่มอื่น นอกจากได้มีการประกวด และให้รางวัลแก่กลุ่มที่มีการปรับปรุงการทำงานอย่างโดดเด่น เพื่อเป็นการเสริมแรงให้สมาชิกกลุ่ม
กิจกรรมขยายผลการดำเนินงานกลุ่มทำโคม มีวัตถุประสงค์เพื่อให้อสอช และสมาชิกกลุ่มทำโคม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านอาชีวอนามัย นำความรู้ไปถ่ายทอดให้แก่สมาชิกกลุ่มอื่นๆที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ในกิจกรรมได้มีการทบทวนความรู้เกี่ยวกับความเสี่ยงจากการทำงาน และแนวทางการปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงาน ฝึกทักษะการบริหารร่างกายเพื่อลดอาการปวดเมื่อยจากการทำงาน รวมทั้งโครงการได้มอบกระเป๋าเครื่องมือเพื่อให้อสอช ได้นำไปใช้ในการให้ความรู้และให้คำแนะนำแก่กลุ่มขยายต่อไป นอกจากนี้โครงการได้ทำโปสเตอร์ แอปพลิเคชันแรงงานสุขภาพดี เพื่อนำไปติดตั้งไว้บริเวณจุดให้บริการผู้ป่วย ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองลำพูน เพื่อให้แรงงานนอกระบบอาชีพอื่นๆ ในพื้นที่ได้เข้าถึงข้อมูลด้านอาชีวอนามัย สามารถประเมินความเสี่ยงจากการทำงานของตนเอง และศึกษาวิธีปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพที่อาจเกี่ยวเนื่องจากการทำงานได้
กิจกรรมเขียนแผนพัฒนาคุณภาพชีวิต และงานด้านอาชีวอนามัยในชุมชน เพื่อให้เกิดความยั่งยืนของโครงการ โครงการได้จัดเวที เพื่อให้สมาชิกกลุ่มทำโคม และเจ้าหน้าที่จากศูนย์บริการสาธารณสุข เทศบาลเมืองลำพูนได้ร่วมกันเขียนแผนพัฒนาคุณภาพชีวิต และงานด้านอาชีวอนามัยในชุมชน ซึ่งแผนดังกล่าวจะถูกนำไปดำเนินงานให้ครอบคลุมกลุ่มทำโคม และขยายผลไปยังกลุ่มอาชีพอื่น ๆ ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลในเมืองต่อไป จากการระดมสมองสามารถสรุปแผนการดำเนินงานของเทศบาล ในงบประมาณปีพ.ศ. 2567 จำนวน 5 แผนงาน
ดังรายละเอียดต่อไปนี้ แผนงานที่ 1 การเยี่ยมสำรวจและส่งเสริมคุณภาพชีวิตกลุ่มอาชีพทำโคม แผนงานที่ 2 การพัฒนาทักษะการทำงาน การพัฒนาอาชีพ แผนงานที่ 3 การส่งเสริมพฤติกรรมสุขภาพ แผนงานที่ 4 การสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากการทำงาน แผนงานที่ 5 การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างกลุ่มทำโคมในเขตเทศบาลเมือง
ครับ
ก็หลังจากที่มี ออกมาและคณะทำงานอสอช แล้วก็พยาบาลจากมช.มาแนะนำ การดูแลสุขภาพเนาะได้ไปศึกษามาก็ได้ความรู้มาป้าก็ได้เอามาปรับใจ การทำงานก็ได้ผลดีขึ้นเจ้าก็ได้โปสเตอร์มาตัวแล้วป้าก็ทำทุกวันเจ้าทำตามโปสเตอร์ถ้าจับท่านี่ก็ลืมเจ้าก็ดูโปสเตอร์แล้วก็ทำไป แล้วก็เรื่องการระวังเกี่ยวกับสารเคมีเนาะจากที่ป้าใช้โชไดป้าก็เปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำหมัก EM ซึ่งน้ำหมัก EM นี่เราจะหมักคนเดียวแต่เจ้าก็ได้ผลดีขึ้นก็ด้านสุขภาพเราก็ ต้องเสี่ยงกับสารเคมีเจ้า
จากไอ้ ของสาธารณสุขและก็คณะพยาบาลของ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
มช ครับ
ก็ได้ความรู้ในเรื่องของการ บริหาร
ครับ
การค้าของอันนี้แล้วก็การแลกเปลี่ยนกันนะครับแต่ละชุมชนที่ทำ
ครับ แล้วก็โครงการนี้อาจารย์ว่าดีกว่าครับที่ทำกิจกรรมมาเยี่ยมสำรวจมีอาสาสมัครอาชีวอนามัยมีทางหมอเจ้าหน้าที่มาพัฒนาในกลุ่มอาชีพครับแรงงานนอกระบบเนี่ยครับ
ครับดีมากเลยครับ เพราะว่าบางทีเขาก็อยู่ใน แคบๆอะครับ แต่เขาไม่ได้รับความแนะนำทั้งครูเขาก็ได้ต่อยอดเขารู้เขาความรู้ ก้าวไกลไปทำให้เรา สามารถที่จะ ทำงานได้อย่างที่ว่าปลอดภัย อายุการใช้งานทำงานเขาก็ยาวนานขึ้นไปถึงเบื่อหน่ายเขาเจ็บป่วยมาแล้วเนี่ยมันอาจจะทำต่อไปได้นะครับ นี่ก็ทำให้มีความสุขขึ้น ครับ
คุณภาพชีวิตดีขึ้นเนี่ยนะครับ
ดีขึ้นเลยครับ
ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคร
คัรับ
บครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
เพิ่มหมดเลยคณะ